ค่ะพบกับช่องคุณเธอชาแนลเย้
หือ
ค่ะทุกคนวันนี้เราอ่ะจะมาทำอะไรรู้คะทำไมถึงมาใส่รองเท้าแบบนี้รู้ไหมคะ
ทำไมอะครับ
เพราะว่าเราจะ ไป
ไปให้อาหารปลา
เดี๋ยวจะไปให้สองโซนใช่ไหมคะพ่อ
ใช่ พร้อมจะไปหรือยัง
ใช่มีโซนเด็กเล็กมีโซนแบบใหญ่ด้วยค่ะ
เหรอ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
ไม่ได้
เหรอ จะไปยังครับ
โอ้ยไปยังเนี่ยจมูกไปโดนอะไรมา
จะไปครับ
ไม่ได้
ฮะ
อ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวไปเจอ
ไปเจอกันที่นู่น
ที่นู่นนะบ๊ายบายใช้เวลาไม่ไกลค่ะ
ไป
คุณเธอชาแนล เราจะไปกันแล้วนะคะไปกันเลย
อ่า
ไปกัน
ไปทางโน้น
เราจะไป
เลย เราจะไปไหนกัน่คะ
นี ปู่ย่าอยู่ที่บ้านนะปู่ย่าไม่ไปปู่ย่าเก็บ
เราจะไปไหนกันเนี่ย
ไปให้อาหารปลามีสองโซน
หรอ
โอ้ยเน็ตพี่ตา
เอามาถู
ต้องใส่แมสดีๆ
ดูจะหาย
ต้องใส่แมสดีๆ
โอ้ดูจะหาย
อืม
ดูได้
มีแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวพี่
โอ้โห โอ้โห
พี่เตรียมกระเป๋ามาแล้ว
ไม่ได้ หาหายไปแล้ว
มีหมวกกับโทรศัพท์ของหนูค่ะ
อืม
แม่พ่อก็มี
เพราะหนา
มีตรงนี้
ต้องใส่แม
เล่นไม่ได้
คือการถอยหลัง
สดี
หาเล่นไม่ได้แล้ว
ๆไม่ไม่ได้เพราะอะไรครับ
บ้านเรา
บิดแล้ว
ปิดแล้ว
ใช่มีโควิดใช่ไหมไม่ควรใช่ไหม
เดี๋ยวแม่ทำอันนี้ให้ใหม่
เอา
มันหลวมไปมันหลวม
ดูลงไป
มันหลวม อุ้ยตรงนี้แดดแรงเหมือนกันนะคะ
เออมันหลวมไป เดี๋ยวแม่ทำ
ไปเพราะว่าแดดต้องแรงแน่เลย
ใช่ค่ะอุ้ย
ช่วงนี้โควิดมันเยอะใช่ไหมลูกเราก็ต้องใส่แมสตลอดเวลานะ ไปข้างนอก
ใช่ค่ะตอนนั้น
นะครับ
ไปร้านซูชิเห็นแอลกอฮอล์อยากซื้อแต่แม่ก็จะไม่ให้
เออ เพราะเรามีพกแอลกอฮอล์ด้วยนี่
ใช่ค่ะ
ไปข้างนอกเราก็ต้องพกแอลกอฮอล์
แล้วของหนูคนหนึ่งอันนี้ของหนูนะคะเอาคืนมาแล้ว
อ่า ใช่นี่ของพ่อ
ของหนู ไม่อันนี้สีนี้แม่เลือกให้หนูนะคะของหนูนะคะมาเลยค่ะพ่อ
อามีคน อาขอบคุณครับ
เราก็ต้องล้างมือ
โอ้ยพ่ออันนี้ของหนูนะ
นี่ ใช้ด้วยกัน
พ่อเป็นคนเอาแม่เป็นคนเลือกให้หนูนะพ่อไม่การคนป่าเดี๋ยวเราไป
อ่าป้าเราไปดูกัน
อุ้ยหมาทุกคนพ่อไปดูอุ้ยหมาดำหมาดำดูสิ
มีหมา
หมาดำบ้านกันนะเอ้าทุกคนระหว่างหมานะคะห้ามวิ่งนะไม่ได้
มีหมา เอาไป
หมาไม่ได้ หมาไม่ได้ ไม่ได้ยาวแล้ว
เราไปให้ตรงนู้นดีกว่าไหม
ตรงเอ่อตรงไหนก็ได้
ตาตากินได้นะ ตาตา
อ่า อันนี้คือชื่อวัดศาลเจ้านะ
ขนม
อ้าว เดินไปให้อาหารปลากัน
โนเอาอ่ะที่ไม่เคยหยิบเอาครับ เอาขนมปังด้วยเนาะ เอาสองอันเลยเหรอ
อ่าสองอัน
ค่ะ อันนี้เท่าไหร่คะ เอาเดี๋ยวหกนั่นไงแม่บอกแล้วเดี๋ยวแม่ถือให้เอาเดี๋ยวแม่ถือให้ เอาหนึ่งแถวค่ะพี่เธอ ถุงเอาหนึ่งแถวค่ะ ขนมปังนะ
ไปจับมือแม่ด้วยจับมือแม่ด้วย
มาครับแม่มาแล้วครับ
<laughs> เออมีปลาด้วย โอ้สวยมาก
เจอปลาชัดมากเลย เออชัดมากมากค่ะ
โอ้ ปลาเต็มเลย
นี่แน่
เฮ้ยแล้วหนูว่าแม่
นี่ลูก
อุ้ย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 
เดี๋ยวเราจะมาให้กัน
อ่าไหนโยนเลยคุณโยนไกลๆ
มันจะได้ว้าวโอเคกินได้
อ๋อ
อ๋อที่เธอโยนไกลๆ
ไม่รู้
โยนโยน
โอ้โหให้ไกลเลย ถึงไหมเนี่ย
น้องต้อง
เฮ้ยแต่มันจะ
คุณนี่คุณโยนตรงนี้
โอ้ดูปลาเต็มเลย
คนกลัวกระเด็นนะคะเดี๋ยววางถังไหมคะทุกคน
โอ
อุ้ยก้ระเด็นกระเด็น
ให้ตรงนี้ก็ดีนะไม่ก็ดีใส่หน้าไม่ค่อยดีใส่หน้าเท่าไหร่
ข้างล่างกระเด็น
เออข้างล่างกระเด็น
อุ้ยทุกคนดูปลาหนูกินดิ
โอ้ยปลามาเต็มเลย
เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปให้ตรงนู้นนั่งกันไหมคะ
ตรงนู้นเดี๋ยวโดนนะเว้ยเห็นไหมมันดีแล้วดีแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมมันกระเด็นสูงเห็นไหมตรงนู้นอ่ะ
ไหนดูสิ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากเลย นี่เธอระวังตก
วางตกนะ ไหนมีเธอให้ตรงนี้สิ พ่อลงไปถ่าย เออ ดูมันจะดีดไหม ระวังระวังเอาให้หน่อยแล้วให้หน่อยแล้ว
ระวังนะระวังนะ น้องบอกระวังนะ
อ่าให้แล้ว โอ้โห เต็มเลยปลา ที่มีเธอตักแล้ว โอ้ปลาเต็มเลย ปลาเต็มเลย เออ
ไปให้ตรงไหนมาก
ให้ตรงไหนอ่ะ ตรงไหนตรงนู้นเหรอ
ตรงโน้น
แม่ตรงนี้มีปลาตัวใหญ่มากอ่ะ
ไปไหม
ไหน
แม่ตรงนี้มีปลาตัวใหญ่มากเลย
โอ้โห เออเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
มาเลยพ่ออย่าไปลงข้างล่างเลย
เพราะว่าให้ตรงนี้แหละดีแล้วลูก เนี่ยมันจะได้ไม่นั่นเห็นปลาด้วยเห็นปลาชัดด้วย
มันกระเด็น กระเด็น
หัวตั้งแต่เมื่อกี้
เอออ่ะอ่ะ
ไอ้คุณตัก
ให้ตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวโอเคแล้ว
อ่ะพี่มีเธอหนูก็เอาไปใกล้
อ่ามีคุณตา โอ้ปลามากินเต็มเลย โอ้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  เออ
พี่จะตักยัง พี่จะตักยังลูก
เออ
แล้วก็รู้ว่า
นี่ไงแม่
อ่านี่มีเธอมีเธอมาให้พร้อมกับน้องนี่ เออให้กันเลยดูปลามากันเต็มเลย เออมารอกิน
ปลามันอ้าปากรอแล้วอะ
เออ
เมื่อกี้เห็นปลามันอ้าปากรอหนูแล้วเนี่ย
เต็มเลยใช่ไหม
ตักได้ไหมน่ะ
อ๋อไม่มีคุณแต่พี่ทำให้หนูช้อนมันหล่น
เอาเอาเอา
พี่จะโยน โยนเลย
โอ้ค่อยๆให้ โอ้มีนกด้วยนะ
ไม่เคยอย่าใช้มือ
เฮ้ย
แม่จะให้ขนมปังแล้วนะ
ใจ หนูขอด้วย
เอ้า
เทเลยกันแม่
ไม่ต้องเทให้ค่อยตักสิลูก เดี๋ยวมันหกเดี๋ยวมันตกค่อยๆตัก
อุ้ยแม่ปลาตัวใหญ่อ่ะ แม่อยากเพิ่งให้ได้ไหมให้พร้อมกันให้
ไม่หรอก คุณไม่ใช้มือครับไม่ใช้มือครับค่ะ อุ้ยกระเด็น ไหนมาแล้วก็มา เฮ้ยเดี๋ยวตก
แต่ดีนะที่เขามีบัวให้อยู่
อืม
ก็เพิ่งทำเอง
หมดหรือยังหมดหรือยังโอ้ปลาเต็มเลยมามาเต็มเลย
ไม่หมดแล้ว
เยอะมาก โอ้ยเห็นไหมล่ะเราควรจะอยู่ข้างบน
ใช่ควรอยู่ข้างบนดีกว่านะคะทุกคน
คุณต้องแบ่ง
จะอยู่ข้างล่างป่านนี้เปียกเต็มหน้าแล้วเนี่ย
ตอนนั้นที่
นี่เธอ
อุ้ยเปียกเลย
นี่เธอ
อ่ามีเจอขนมปังบ้าง
น้องขนมปังแล้วนะ
ขนมปังบ้างขนมปัง
ทำไมไม่ซื้อสองห่อละแม่
โอ้ยห่อเดี๋ยวก็พอ
ได้ไหมเอ้าคุณโยนไม่ไปเหรอลูก
อุ้ยตกใจ
โอ้โห
พี่มีเธอปลาไกลมากเลย
โยนไกล โอ้โห
คุณดูพี่มีเธอปลาไกลมาก
เฮ้ย โอ้โหเหมือนไกล <laughs> ลมพัด
ให้ทีละนิด
ลมพัดปลิวกลับ เฮ้ย โอ้โห จ๋อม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 กินใหญ่เลยเฮ้ยโอ้โห
คุณคุณคุณพี่อยากนิดจังเลยอ่ะ
โอ้ไม่คุณ
คุณให้ทีละนิดเหรอ
เขาไม่ได้
ให้ทีละนิดแล้วเมื่อไหร่มันจะนั่นเนี่ยโอ้โหปลาไก่ โอ้เฮ้ย
พี่มีเธอปลาไกลมาก
เอาไป
เออ
หมดละ
ไม่ทั้งคู่เลยแม่
เออ
หมดแล้วนะ
เราด้วย
เอาแบ่งกันคนละครึ่ง อ่ะคนละครึ่ง อ่ะหมด
ไม่ถึงนู่นเลยอ่ะ
อ๋อ
แม่อยากเอาอีกอ่ะ
อ้าวพอแล
ไม่เอาขอ
้วอุ้ยมีเรือมาด้วยมีเธอเรือมา
เรือมาคุณเรือมา
ว้าวบายบายเรือหน่อยเร็วบายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> บายบายเรือ
โยนอะไรลงมาไม่รู้เลย
เขานั่งไปไหนกัน
ว้าว
นะ หาที่
สวยมากเลยตอนเย็น
โอ้ย
อ่าคนละครึ่งคนละครึ่งอ้าว ไปแล้วอ้าว
ถูกถูกปลาเยอะน้องเขาแบ่งทีละหน่อยอะน่ะดูดิ
แต่หนูอยากได้อีกอ่ะ
เอาน้อง
แล้วไม่ได้ให้
โอ้โหน้องให้ทีละนิดแล้วปลานั่นไหมเนี่ย
ขนมปังกรอบ
อ้าว อ้าวพี่มีเธอไปซื้อเพิ่ม
เฮ้ยมันน่า
นี่ให้ตรงนี้บ้าง
เนี้ย
อ่าตรงเราให้ตรงสะพานดูให้ตรงสะพานดู ไปไปที่เดิมวะ อ๋อ
เฮ้ยปลามันพ่นน้ำเมื่อกี้
โอ้โอ้โอ้
แม่อยู่ไหนอ่ะ
นู่นแม่มาแล้ว แม่พาน้องมาแล้ว
แล้ว นี่เดี๋ยวเรามาให้ตรงเดิมดีแล้วเนี่ย ใช่ตรงมัน
ต้องไปตรงที่ที่ปลอดภัยนะ อ้าวมาอีกคนละก้อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะพอแค่นี้นะคะ
แล้วเราก็ไปล้างมือ
เออใช่เราเขามีที่ล้างมือก็ต้องไปล้างมือให้สะอาด เอา เย้ยชัวโอ้โห
เอา
อ้าว อ้าวอุ้ยมาแล้วมันมาแล้วปลามาแล้ว เฮ้ยโอ้โหปลาไปไกลมากตุ้ม
ดูนกตัวนั้นดิพี่เธอมันเหงาอะไร
ไหนอ่ะ
นั่ง
ไหนอ่ะ
นู่นนู่นนั่งอยู่ตัวเดียว เห็นไหม
เหงาเพราะว่ามันหิวข้าว
สงสัย
เออ นั่งเหงา
มีคุณเห็นนกไหมคะ
นกนั่งเหงาตัวเดียวดูโอ
เนี่ยลูก้คุณเห็นนกไห นี่นี่นี่มันนั่งอยู่ตัวเดียว
อืมโอ้ไม่ต้องละค่ะ
เห็นไหม เห็นไหมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เห็นยัง เห็นแล้วทำไงเจอนกก็ทำไง
เออ
ไอ้หยอแล้ว
คิดออกแล้วไม่เธอไม่ไป
ไม่ได้นะมีเธอ
ไม่ไปแล้วนะ
อืมอันตราย
อะไรนะ
อ่ะ
เอออันตรายนะเห็นไหมน้องบอกอันตรายนะ
อุ๊ย
โอ้
เปียกเลย
เปียกเลย อ่าระวังนะ
อะไรล่ะอะไรล่ะ
ไม่ใช่มันคือเม็ดดำอ่ะ
อ่าอ่าให้ได้เลยให้ได้เลยเร็วเร็ว เออ อ้าวโอ้ไปนู่นเลย
มีคุณปลาแรงๆสิครับ
เฮ้ยดูพี่มีเธอโอ้โห
คุณปลาแรงๆได้ไหมอ่ะ
แล้วพี่จะไปทางไหน
ไม่เอานะพี่
ไม่ไปทางโน้นอันตรายค่ะลูก
ห้ามไปโดยไม่มีผู้ปกครองอยู่นะอันตรายนะ ไม่มีพ่อมีแม่ไม่ได้นะ
แต่พี่อยู่ทางนี้นะ
เอออ่ะ
น้องจะปลาไหมไม่เอา
ระวังนะอย่าปีนนะระวังร่วงนะ
ระวังร่วง
ใครทิ้งต้นไม้
แม่กลัว
แม่
เอา
อ่า
อาโยน คนจะล่วงลงไป
ก่อนเดี๋ยวแม่จะฟัง
อ้าวอ้าวอ้าว
หมดแล้วนะ ไม่บอกว่าทางนี้เหรอ
อ่าให้อาหารเสร็จก็ต้องล้างมือนะ
ระวังนะ ไอโก
อ่า
ไปเจอไหมคะเนี่ย
อ่าถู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 
ถูให้สะอาดนะ
ตรงนี้ค่ะ
ล้างให้สะอาดนะคะ
พ่ออยู่นี่ไงอัดอยู่
อ่ะมีคุณยืนรอแม่
เสร็จแล้วค่ะ
รอก่อนนะครับ
ปลา
ไปเราไปดูปลา
ไปดูปลา
ดูปลาทุกคน
มีคุณมานี่ก่อน
ปลาไหลลูกก่อน
เรืออยู่นู่นไปหาปลา นู่นไง
อ่า
แม่ตรงนี้ไม่ป้ามาดูตรงนี้
ตัวใหญ่เลยนะ
โอ้ปลาตัวใหญ่มากเลย โอ้โห
อุ้ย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 
โอ้ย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 
กลัวกลัว
กลัวกลัว
ตัวเมื่อกี้นั่นเกิดอะ
นกมาน่ะ คุณ
ไหน
มีเธอปะมีเธอ มีเธอไปทางนู้นปะ
พ่อหนูอยาก
อ่ามีเธอเดี๋ยวปิดคลิปก่อนดีกว่ามามาปิดคลิปตรงนี้กันดีกว่า อ่า
ตอนนี้เราก็ขอลาก่อนนะคะ เพราะว่าขอไปดูปลาต่อก่อน
อ่าเดี๋ยวเราไปดูปลากันต่อนะคะ
บ๊ายบายนะคะ
อ้าวต้องฝากช่องก่อน
อย่าลืมกด กดแชร์
ฝากไง
กดไลค์ กด subscribe อย่าลืมติดตามช่องคุณเธอชาแนลนะคะ
เย้บ๊ายบายเอามีคุณครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย ไปแล้ว